สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมริวรรณบัวทอง ครูตุ้ย ประจำชั้นอนุบาล 1/2 โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 16 หน่วยการเรียนรู้ จังหวัดของเรา เด็กๆตามครูตุ้ยมาเลยนะคะ 1. คำขวัญของจังหวัด 2. ชื่อ ลักษณะภูมิประเทศของจังหวัด 3. อาชีพและอาหารพื้นเมือง 4. สถานที่สำคัญของจังหวัด 5. ศาสนาและประเพณีของจังหวัด เด็กๆ คะ เรามารู้จักคำขวัญของจังหวัดระยองเราเลยนะคะ ผลไม้รสล้ำ อุตสาหกรรมก้าวหน้า น้ำปลารสเด็ด เกาะเสม็ดสวยหรู สุนทรภู่กวีเอก จังหวัดระยองตั้งอยู่ภาคตะวันออกของประเทศไทย จังหวัดระยองมีลักษณะภูมิประเทศเป็นเทือกเขาในด้านตะวันออกและตอนกลางมีพื้นที่ราบเชิงเขาและราบระหว่างหุบเขาจนถึงที่ราบลุ่มแม่น้ำด้านตะวันออกบรรจบกับที่ราบลุ่มชายฝั่งทะเลด้านทิศตะวันตก ทิศใต้เป็นอ่าวเล็กๆและเกาะต่างๆ จังหวัดระยองมีลักษณะภูมิอากาศแบบมรสุมเขตร้อน ลมทะเลพัดผ่านตลอดทั้งปี อากาศอบอุ่นไม่ร้อนจัด บริเวณชายฝั่งทะเลเย็นสบาย ในฤดูฝนจะมีฝนตกชุกชุมระหว่างเดือนพฤษภาถึงเดือนตุลาของทุกปี อาชีพดั้งเดิมและปัจจุบันของคนในท้องถิ่น ด้านเกษตรกรรม ด้านประมง ด้านการร้อยหอย ด้านการมัดย้อม และด้านอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น IRPC ปตท. SCG อาหารพื้นเมืองของจังหวัดระยอง แกงหมูชมวง ส้มตำข้าวมัน ก๋วยเตี๋ยวแกงส้ม และขนมนิ่มนวล เด็กๆ คะ เรามารู้จักสถานที่สำคัญของจังหวัดระยองกันเลย 1. ศาลหลักเมืองที่ตั้งอยู่อำเภอเมือง จังหวัดระยอง 2. ศาลสมเด็จกรมหลวงชุมพรที่ตั้งอยู่ปากน้ำประแส 3. เจดีย์กลางน้ำที่ตั้งอยู่ปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดระยอง 4. ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินที่ตั้งอยู่ถนนตากสิน อำเภอเมือง จังหวัดระยอง 5. ชาวระยองส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาพุทธ และรองมาศาสนาอิสลาม ประเพณีที่สำคัญ 1. คือการแข่งเรือ 2. งานหุ้มผ้าแดงเจดีย์กลางน้ำ 3. งานประเพณีการทำบุญทอดผ้าป่ากลางน้ำ สุดท้ายนี้พี่ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย เจอกัน